กินตะไดก็บ่เกยเบื่อเนาะ น้ำพริกไข่ต้มนี่นะ กับผักลวกเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงมาเลย จะไข่ไก่ก็ได้ ไข่เป็ดก็ได้เจ้า มาเจ้า มาค่ำนี่เราจะทำน้ำพริกไข่ต้มเจ้านี่ เร่งด่วน เมนูเร่งด่วนเนาะ ก็จะมีหอมขาวจี หอมแดงจี พริกจีเจ้า ไข่ต้มเหีย อีแม่ก็ใส่เกลือลงไปตำก่อนนะเจ้า ใส่ไข่เป็ดก็ได้ ไข่ไก่ก็ได้ว่ะเจ้า ตามด้วยพริกจี หอมแดงจี หอมขาวจีเจ้า ทำง่ายๆเลยนะเจ้า น้ำพริกไข่ต้มนี่ทำง่ายขนาดละกันลำเนอะ เพราะว่าอีแม่วันนี้เปิ้นจะกินกับอย่างก็ผักลวกเจ้า เปิ้นลวกผักเวลาผักนักผักน่ากินขนาดเลย ตำน้ำพริกแอมแห่น้อยอะกะ เมนูเร่งด่วนเอามาคำนี่นะ <laughs> เพราะว่าตอนแรกก็มู่จะเอาอย่างมากินวะ เพราะว่าแกงมันก็มีเนาะ ก็เลยตำน้ำพริกแอมแห่น้อยเจ้า น้ำพริกไข่ต้มเมนูง่ายๆเนาะ สำหรับเปื่อนๆที่อยู่ห้องอยู่หอถ้าบัดจีก็เอาคั่วกับกระทะได้นะเจ้า พริกกับหอมแดงหอมขาวนี่นะ นี่เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงมาเลย ไข่ต้มเรียบร้อยละ จะไข่ไก่ก็ได้ ไข่เป็ดก็ได้เจ้า นี่ ตำตำสูนกันไปเลย กินกับผักลวกกับข้าวนึ่งฮ้อนๆนี่เหมาะขนาดเหนือวันนี้อากาศหนาว ต้องข้าวฮ้อนอย่างเดียวนะวันนี้นะ ตำเรียบร้อยแล้วก็เติมแป้งหวานลงมาเจ้า เสร็จแล้วเราก็โคโคโคให้เข้ากันเหียเนาะ เครื่องก็จะมีอย่างนะเจ้า พริก หอมขาว หอมแดงจีเหีย เกลือเหีย แล้วก็แป้งหวานเหียเจ้า แป้งหวานหรือว่าอายิโนโมโตะเนาะ แล้วก็ไข่เตี้ยเจ้านี่นะ
อืม
นี่เจ้าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยละ แต่อิ่มได้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ตักมาใส่ถ้วยเลยเจ้านี่นะ ดู นี่ น้ำพริกไข่ต้มลำๆมาขำนี่นะ เมนูเร่งด่วนเจ้า <laughs> ตำง่ายๆเลย ลำๆเลย ข้าวจ้ำเหีย ลำเหมาะอร่อยเหาะ แล้วก็ซอยผักป้อมใบหอมใส่เหียน้ำเหมาะเลยเจ้านี่นะ นี่เจ้า อีแม่เปิ้นก็ใส่น้ำล้างโคกลงเหียหน่อยเนาะ วันนี้บ่ได้ตำแห้งนะเจ้า วันนี้ตำแบบว่าสูตรโลเล่หน่อย ให้มันแบบว่ามีน้ำคลุกคลิกนิดนึงนี่นะ เนาะ แต่ถ้าเปื้อนๆจะมาใส่น้ำก็ได้นะเจ้า ก็เป็นแบบตำไข่ต้มมาได้เนาะ ตำที่ไข่ต้มมาได้เนาะ กูเตอก็ย่างอย่างอันเนาะ วันนี้แม่ไปใส่น้ำให้มันคลุกคลิกเห็นหน่อย อ่ะชิมพอละ อืม อืม
อืม
อืม ลำละ
ลำ ลำแล้ว
เรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำพริกไข่ต้มลำๆกับผักลวกหลากหลายดู ผักนี่อีแม่เปิ้นเก็บลูกตงมาทั้งนั้นนะเจ้า มีแผวอย่างก็ผักขี้หูด บะแขว้ง บะเขือเจ้า บะบัว บะทอละ ปะเลอะปะเตอเจ้านี่ แล้วก็ผักอย่างยิบๆยอบๆนี่ ผักกงผักกาดเจ้า ผักลวกกับน้ำพริกนี่มันตึงลำแต๊ๆเจ้านี่นะ จ้ำข้าวนึ่งฮ้อนๆนี่เนาะ เมนูนี่เหมาะขนาดเจ้า กินตะไดก็บ่เกยเบื่อเนาะ น้ำพริกไข่ต้มนี่นะ กับผักลวกเจ้า